อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่าง เซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเนาะสู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้ก็จะพามานะคะดูในส่วนของการลงด่านนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ใครที่คิดถึงการลงด่านนะคะ ก็รอดูกันได้เลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นตั้งแต่ในส่วนของโหมด มาสเตอร์ นะคะ มากันแบบต่อเนื่องเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด่านที่ห้าขีดสิบสี่กันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะมีท็อปปิ้งนะคะท้ายเนาะท้ายเขาเรียกไงท้าย wave นะคะให้ทุกคนได้ดูกัน อันนี้เนี่ยจะบอกว่าใช้ auto แทบไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีพิเศษนิดนึงนะคะ คืออ่าถ้าทุกคนสังเกตนะ ตัวของเห็ดเนี่ยมันจะระเบิดก็ต่อเมื่ออยู่ใกล้ๆนะคะ แบบอยู่ใกล้ๆเรานิ่งๆเลยโดยที่ไม่ขัด skill ใดๆเนาะ อันนี้เซฟจะเอาผ้าคลุมนะคะ ตีไวมาลงที่ชาวเพื่อให้จะทำการ stun รัวๆนะคะ แล้วก็จะมีมิลกี้เวย์คอยดันไปให้นะคะ กับตัวของมักกะลองเนาะที่จะดันเห็ดเนี่ยออกไปห่างๆเลย ไม่งั้นนะคะ ถ้าอยู่เข้าใกล้เราเนาะมันจะยิ่งอยู่นิ่งๆโดยไม่โดนขัดอะไรนะ มันจะระเบิดนะคะทำให้ตัวแท้งเนี่ยหรือตัว damage ของเราตายได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็พยายามนะคะ กดมักกะลองก่อนเลย เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันมุดดินแล้วมันทะลุโผล่นะคะ กับตัว damage ของเราซึ่งจะตายได้ค่อนข้างง่ายมากๆเลยค่ะ อ่ะเห็นไหมชาวก็พุ่งไปนะคะ แล้วมันก็จะแบบถูกถอยหลังไปนิดนึงมักกะลองก็จะทำให้แบบไม่เข้าใกล้มานะคะมิลกี้เวย์ก็เช่นกันและในส่วนของแสงจันทร์สามารถติดหลับได้ตรงนี้ขัด skill ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะทำให้ตัวอื่นเนี่ยมันสามารถ run skill ได้นะคะ แล้วก็จะบอกทุกคนว่าค่อยๆ run ทีละตัวทีละตัวนะคะ แบบยังไม่ต้องกดพร้อมกันก่อนได้ไหมเห็นไหมถูกดันรถไฟไปแล้วเซลค่อยกดมากระลองนะคะ พยายามหน่วง skill ไปแล้วค่อยกดแสงจันทร์ตามเพิ่มเติมนะคะ เพื่อทำให้มันสามารถ run skill เนี่ยครบทุกตัวนะคะ ทั้งห้าตัวในทีมได้เลยค่ะ อ่า wave สุดท้ายมันจะค่อนข้างอึดนิดนึงนะคะ ต้องอาศัยให้อ่าชูคิมทำการ heal แล้วก็การอ่า stun นะคะ จากตัวของชาวเลยค่ะ เพราะว่ามอนไม่มีการ stun นะจ๊ะ อ่าอันนี้นะคะก็จะผ่านนะคะในส่วนของ ห้าขีดสิบสี่ ไปได้ค่ะทุกคน นะคะ อันนี้ก็อาจจะอยู่ที่จำนวนดาวนะคะ ที่ปลุกพลังด้วยนะคะ จะบอกว่า master แอบยากนิดนึง โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะในส่วนของท็อปปิ้งกันดีกว่านะคะ ว่าทีมนี้เนี่ยใช้เป็นท็อปปิ้งอะไรกันบ้างนะคะ อ่าจะเห็นนะคะทีมนี้เนี่ยท็อปปิ้งเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวนะคะก็จะเป็นในส่วนของลดความเสียอ่าลดความเสียหายนะคะ ถูกต้องแล้วนะคะลดความเสียหายล้วนนะคะอ่าสี่สิบบวกขึ้นไปก็ได้แต่จะเน้นความเร็วโจมตีนิดนึง เพื่อที่จะได้รับ buff ผ้าคลุมมานะคะตัวอื่นเนี่ยเซฟยังไม่ค่อยซีเรียสเนาะว่าจะตกเป็นตัวไหนนะคะ ตัวของมิกกี้เวย์นะคะใช้ cool time นะคะที่เซฟใช้เนาะเพราะว่าอยากจะให้ skill ไวๆนะคะ แต่ถ้าคิดว่าตายง่ายเอาเป็นออฟลองลดความเสียหายได้ค่ะ มาก็ลองที่จริง cool time ล้วนก็ได้นะคะ แต่ที่เซฟติดลดความเสียหายมาด้วยนะ ใส่จานลดความเสียหายค่ะ การ run skill จะได้ไวขึ้นเนาะชูครีมนะคะเซฟเน้น cri เนาะเพื่อจะให้น้องเนี่ย heal ติด cri แล้วก็ heal ได้แรงขึ้นค่ะ ใครดูไม่ทันสามารถกด pause ไว้ได้เลยนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ ห้าขีดสิบห้า ค่ะ โอเคค่ะ มาในส่วนของอันนี้กันนะคะ ก็จะเป็นทีมที่เซฟอาจจะใช้บ่อยมากๆเลยเนาะ อันนี้นะคะเราจะเน้นในการเคลียร์ให้มันจบให้ไวที่สุด เพราะว่าตัวหลังสุดนะคะ มันจะทำให้อ่าเราเนี่ยตายค่อนข้างง่ายมากเลยสำหรับในส่วนของตัว damage นะคะ เห็นไหมว่าเมื่อกี้เนี่ยพอเราเคลียร์ไม่ทันเนาะทำให้นางฟ้าทะเลนะคะ ของเราเนี่ยตายได้เลยเนาะเพราะว่าเซฟเนี่ยใช้เป็นในส่วนของโจมตีล้วนนะคะ คือเน้นแบบว่าพลังโจมตีอย่างเดียวเลยนะคะ เพื่อที่จะทำให้เนี่ยเราสามารถชนะได้แล้วก็จบ damage ได้ไวนะคะไอตัวด้านหลังสุดเนี่ยถ้าเกิดเราเคลียร์ช้ามันจะตั้งเสามานะคะ ซึ่งเสาเนี่ยทำ damage กับตัว damage ค่อนข้างแรงหรือไม่ก็เป็นตัวหน้านะคะ อันนี้ก็คือรีบ stun เลยค่ะ หรือรีบทำการขัด skill ต่างๆเลยนะคะ แล้วก็ทำการ heal ขึ้นมา เพื่อที่จะไม่ให้มันนะคะ สามารถ skill โดนเราค่ะ เพราะว่ามันจะทำลำแสงตรงเนาะ แล้วก็จะโดนค่อนข้างแรงมากๆเลย อ่ะอันนี้นะคะ ยังโดนแค่ครึ่งหลอดนะทุกคนนะคะ ยังสามารถยื้อไหวได้นะคะ เราก็อย่าใช้ skill หมดทุกอันนะคะ จะเห็นว่าเซฟแทบจะไม่ auto เลยเนาะนะคะ อันนี้ก็รีบนะคะ skill ให้ไวที่สุดค่ะ ถ้ามันเหลือนิดเดียวเนี่ยเราไม่ต้องกด skill ต่อนะนะคะ พยายามอย่าใช้ skill ครบทุกตัวเนาะ เพราะว่ามันต้องเหลือ skill เอาไว้ใช้ใน wave ถัดๆไปด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะสู้ไม่ได้นะคะ อ่ะเห็นไหมเซฟจะเหลือประมาณ สองถึงสาม ตัวเอาไว้ใช้ skill ใน wave ถัดไปนะคะ เอาล่ะ ถ้าเป็นไม่ได้รีบจบตัวสีดำก่อน เพราะว่ามันจะตั้งเสาขึ้นมานะคะ อ่ะ อันนี้ก็อาจจะแบบจบยากนิดนึง โอเคนะคะ ถ้าเกิดเหลือตัวสุดท้ายแบบนี้เรา auto ได้เลยทุกคนนะคะ โอเค ใช้ skill ไปค่ะ นี่นะคะ ชนะเรียบร้อย
ได้ลิ้มรสพลังของน้ำแข็งแล้วใช่ไหมล่ะ
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวมาดู ห้าขีดสิบหก กันเลยนะคะ ซึ่ง ห้าขีดสิบหก นี้นะคะ ตรงนี้เนี่ย พอยต์หลักนะคะ ก็จะอยู่ที่เราต้องรีบเคลียร์นะคะ ให้ไวเนาะ เพราะว่าหนึ่งเลยค่ะ เห็นไหมว่าไอตัวที่มันยิงเป็นลำแสงตรงเนี่ย มันถือว่าค่อนข้างแรงมากๆเลยนะคะ เซฟก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องรีบอ่ากำจัดให้ค่อนข้างไวนิดนึง ซึ่งทีมที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นทีมเดิมนะคะ จาก wave ที่แล้ว แต่แค่ว่าท็อปปิ้งนะคะ ตอนนี้แสงจันทร์เซฟใช้เป็นโจมตีล้วน เพื่อที่จะปิดงานให้ไวแล้วก็ให้เร็ว หรือถ้าเกิดใครใช้ cool time ล้วนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไวเหมือนกัน แล้วก็มันก็จบ damage ได้นะคะ ก็สามารถใช้ cool time ได้เลย ที่จริงการลงด่านเนี่ยเซฟแนะนำในส่วนของ cool time เนาะ เพราะว่ามันจะได้ run skill มาค่อนข้างไว จากที่เห็นนะคะ จะเห็นว่าเซฟเนี่ยจะไม่ auto เนาะในช่วง wave ที่ผ่านมานะคะ จะพยายามเก็บเขาเรียก cooldown เนาะ skill นะคะ ให้มันใช้แบบ wave หนึ่งสองตัวเคลียร์ damage ไปแล้วมันจะได้วน skill มาช่วยกันทันนะคะอาจจะเป็นแบบทำนองนี้มากกว่า แต่ก็ในส่วนของ wave สุดท้ายนะคะ สามารถ auto ได้เลยนะคะ อันนี้ที่จริงถ้าเกิดใครกังวลเรื่องโดน stun แรกค่อนข้างนานเนาะก็สามารถใช้เป็น บี ที เอส ช่วยได้นะคะ หรือถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเจอปัญหาที่ตัวตัว heal ของเรา heal ไม่ทันนะคะ ก็อาจจะเป็นสอง heal ได้เนาะของเซฟเนี่ยชูครีมมัน heal ไวนะคะ คือมัน heal ทันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเซฟใช้คลิล้วนเนาะน้องก็เลยแบบ heal แบบว่าเกือบเต็มหลอดเลยนะคะทำให้แบบใช้แค่ heal เดียวแล้วก็เน้น damage แทนนะคะ ประมาณนี้ สำหรับใครเนี่ยที่แบบว่ากำลังติดอยู่นะคะ ตรงนี้อาจจะช่วยเพื่อนๆเนี่ยได้เนาะพยายามเซฟจะพยายามไม่ได้ใช้ทีมแบบหลากหลายจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวแบบอาจจะแบบว่าเฮ้ยทำตามไม่ทันอะไรอย่างนี้ หรือแบบว่าเออไม่ได้ปั้นหลายๆตัวนะคะ เพราะนี้เนี่ยก็ถือว่าปลุกพลังค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ จะมีแบบโดนัทที่แบบว่าโอเคสี่ดาวนะคะ ธรรมดา เดี๋ยวเซฟไม่แน่ใจว่า mileage มาหรือยังเนาะเซฟลืมไปดูไอ้ตรงของ mileage นะคะ อาจจะแบบ mileage มาแล้วเราก็เอา mileage เนี่ยไปแลกได้นะคะ เป็นห้าดาวเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนของ stage สุดท้ายนะคะ ห้าขีดสิบเจ็ด เนาะ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง stage นะคะ ที่เซฟรู้สึกว่า แอบยากนิดนึงนะคะ เห็นไหมเซฟจะใช้แค่สองตัวนะคะ สองตัวเท่านั้น แล้วรอ skill วนมานะคะราชีน้ำแข็งไปนะคะ แล้วก็ใช้โดนัทนะคะ อีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเคลียร์ไม่ทันนะคะ แบบแสงจันทร์ก็แล้ว ยังเคลียร์ไม่หมดอ่ะใช้นางฟ้าทะเลได้นะคะ แต่นี้เซฟจะเก็บนางฟ้าทะเลมาคอย stun ก่อนเนาะ เห็นไหมว่าเราเจอเห็ดพิษอีกแล้วนะคะทุกคน stun เอ่ยแช่แข็งเอ่ยยกขึ้นเอ่ยนะคะอ่ะอันนี้รีบเคลียร์ให้จบเลยนะทุกคน เพราะว่าสามตัวหลังแรงมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้เนี่ยดีนะที่มันเข้ามาในระยะการเป็นถูกสับเป็นโดนัทก่อนนะคะ แล้วก็นางฟ้าทะเลของเราสามารถ stun ได้โป๊ะอ่าตรงนี้ถือว่าโอเคเลย อันนี้นะคะเห็นไหมเซฟจะรอให้หลังสุดมานะคะ แล้วค่อยเอานางฟ้าทะเล stun ไปนะคะ ไม่อย่างนั้น มันจะ stun ไม่ถึงนะคะทุกคนนะทุกคนสามารถกลับไปย้อนดูได้อีกครั้งหนึ่งได้เลยนะคะ หรือกด pause ไว้เนาะก็จะเห็นว่าเซฟพยายามให้มันเนี่ยให้มอนเนี่ยเข้ามาในระยะจอนะคะ นางฟ้าทะเลของเซฟเนี่ยจะได้ skill ได้ทัน ซึ่งท็อปปิ้งนะคะมีการเปลี่ยนแปลงไหมเนาะมาดูกันนะคะอ่าอันนี้โดนัทยังใช้เป็นของเดิมนะคะ เดี๋ยวตัวของแสงจันทร์เนี่ยอย่างที่เซฟบอกนะว่าที่จริงโจมตีก็ดี cool time ก็ดี ถ้าเกิด damage เราพอ cool time ล้วนเลยแนะนำนะคะ แต่ถ้า damage ไม่พอแบบของเซฟเนี่ยก็จะเป็นโจมตีล้วนค่ะ นางฟ้าทะเลก็โจมตีเหมือนกัน เซฟจะพยายามเอาออฟลองลดความเสียหายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเผื่อบางครั้งมันโดน damage เนาะมันก็จะแบบเออจะได้ไม่ตายง่าย ๆนะคะ นี่ค่ะชูครีมชูใจนะคะ โอเคประมาณนี้เลยนะคะ นี่ก็คือที่เซฟใช้งานไปนะคะ โอเคค่ะเผื่อใครจะลองนำไปเล่นกันดูนะคะลองไปปรับใช้กันได้เลยนะคะสำหรับตั้งแต่ ห้าขีดสิบสี่ ถึง ห้าขีดสิบเจ็ด นะคะ บอกเลยว่ามันโหดหินมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะ อันไหนดูไม่ทันสามารถกด pause กดหยุดไว้ได้นะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ วันนี้เซฟไปก่อนนะทุกคน ขอบคุณการรับชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย